ใจถึงเฮียอะไรมึงเริ่มใหม่อะกูไปสัตว์20
อะไรเริ่มใหม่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 อะไรมึงไม่ได้
เอากูไม่ลงสักตัวไอ้เฮียโง่
พูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิ
กูยืนอยู่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
ดูเพื่อน
มาดิ
โง่
มึงมาดิแก๊งมึงก็สว่างเหมือนกันนั่นแหละไอ้เฮีย
กูทำอะไร
ก็สว่างแก๊งมึงสว่างสัตว์
มึงพูดมาดิกูพูดกูทำอะไร
ไอ้เฮียคนเขารู้ทั้งหมดเลย
กูทำอะไรไหนอะอะไรเฮียอะไรคือเริ่มใหม่20-20วะมึงให้กูฟาร์มใหม่อะ
แล้วเมื่อกี้มันพูดที่อะไรเขารู้กันอยู่แล้วคือที่อะไรมันพูดอะไร
เป็นคุยไอ้เหี้ย
มาดิพูดดิไหน
คุยไอ้เหี้ยกะขยะ
มาดิสัตว์
สว่ายไอ้เหี้ยหัวม้าคุย
พูดไหนสัตว์ไหนอะเฮ้ย
เด็กเก็บกด
มีคำพูดหน่อย
แล้วนั่งเก็บกดไอ้ควายนั่งแขนพวกกูไอ้หัวม้าไอ้คุย
มีคำพูดหน่อยครับมีคำพูดหน่อยครับ
ตำรวจดูดิครับตำรวจดูดิครับยึดเลยนะต้องยึดนะดูดิครับดูยึดเสี่ยวดูดิครับดูดิต้องยึดนะครับไอ้หัวม้านะครับเห็นต่อหน้านะครับเห็นต่อหน้า
ต่อหน้าเลยครับต่อหน้าเลยครับต่อหน้าเลยครับถ้ารับยัดตรงนี้ผมแจ้งผบคุณนะถ้ารับยัดตรงนี้เอาดิเหี้ยดิเอาดิเอาดิต้องยึดนะครับต้องยึด
มาทำไมมา
ต้องยึดนะครับ
และนวล
เล่นมีของแต่สมองไม่มี
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่คุยไอ้เหี้ยโง่
โง่มึง
วายคุยโดนจับวายไอ้เด็กโง่ไอ้เด็กโง่โดนจับไอ้หัวไม้เด็กเก็บกดควายนั่งโดนด่าแล้วไม่เก็บกดควายนั่งแคนพวกกูไอ้โง่ควายเหี้ยโดนพวกกูด่าไปวันๆเด็กกระจอกนั่งหนีมึงหมาควายด่า
เฮียนิ่มจัดไอ้เฮียนี่นะครับนิ่มจัดนะครับ
ควายไอ้นาย
พวกกูไม่ได้ถึงขั้นต้องเอาอีกแก๊งหนึ่งมาลงเพื่อจะมาตบพวกกูนะครับไอ้เฮียนี่นะครับ ความทุเรศของแก๊งเฮียนี่นะครับ
จริงครับจริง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 
แก๊งขยะแก๊งหมาชั้นต่ำนะครับควายกระจอกมากนะครับไอ้เหี้ยไม่เคยจะไหวกับพวกกูนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้พวกเด็กเหี้ย
จริงครับ
ไอ้เหี้ยแก๊งขยะ
สาบานเลยต่อให้ฝึกถึงขั้นก็ไม่เคยไหวครับ
ไม่ได้เก่งคุยมีปากหลามทำทรงแทงคุยถ้ากูมีนะมึงคง
ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ย
ไอ้ทุเรศ
20-20ลง
ทำแอคไปวันคุยกระจอกไอ้ควายเสี่ยวไอ้กากาไอ้ควายจะมาโตสู้กูเหรอมึงก็โตสู้กูไม่ได้หรอกไอ้น้องเพราะมึงก็สู้เลยกูไม่ได้ควาย limit กูมากกว่ามึงไอ้ขยะ
เสียงเลยลงมาเด็ลงมาเด็ลงมาเด็
แล้วคุยแล้วมันกูลงมาแล้วแล้วคุยแล้วใจกูถึงไงแล้วใจกูถึงไงแล้วใจกูถึง
ใจถึงเฮียอะไรมึงเริ่มใหม่อะกูไปสัตว์20
อะไรเริ่มใหม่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 อะไรมึง
ควายควาย
คุยเด็กกระจอกคุยมึงเด็กกระจอกไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สวะบนคุย
ปจะหลามเยอะจัด
บนคุยไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ย
บนคุยอ่ะ
เช็คได้ครับ
บนคุยอะไรสัตว์ดูดิมึงพูดมันจะตายหมดดูดิปั๊มยาไปตายดูดิกระจอกไอ้เหี้ยจะตายจะตายดูดิจะตายจะหมดวายจะหมดแกงเชี่ยนี่จะหมดดูดิตาย
ไหนอะไหนไหนฝีมืออยู่ไหน
สู้ไม่ได้
ฝีมืออยู่ไหน
นะจะตายดูดิจะหมดเอ้าแกงยี่จะหมดจะหมดจะหมดนะครับกูไม่ไหวกูแกงยี่จะหมดจะหมดนะครับแกงขยะแกงยี่จะหมด ชุบดิชุบดิไปชุบไม่ไหวนะเว้ยกูบอกก่อนนะ
โง่
ไหวนะแกงขยะ
ไอสัตว์ไม่เคยไหวไอ้เหี้ยไหนอะไหนคำพูดอยู่ไหน
จะหมดขยะจะหมด
เหี้ยเอากูอีกแล้วไอสัตว์
อะไร อะไร อะไรปากหลามตายโง่โง่เหี้ยโง่อีกตัวหนึ่งคุยอะไรสัตว์คุยอะ
เหี้ยขยะ
เหี้ยสู้ดิพูดดิพูดตอบกู ขยะตายไอ้เหี้ย
มันพูดไม่โดน มันดิเหี้ย
นี่โอ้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 โดยเหี้ยเวท โอ้โหอย่างอายเหี้ยหันไปพอดีเลย เอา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  ไม่เคยไหวเหี้ยพวกนี้ไม่เคยไหวจริงไอ้สัตว์ คุยมีแต่คำพูดไอ้เหี้ยขยะมาก ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยทำทรงคนญี่ปุ่นอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เรียกที่ที่อันจะว่าอูนิคือเหี้ยอะไรวะ ได้ครับได้
คุณต่อหน้าครับคุณตำรวจครับ
เขาเพิ่งเตือนครับไอ้โง่มึงโง่จังวะไอ้สัตว์
ยี่ดักดาน
เอากูไม่ลงสักตัวไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
มึงพูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิมึงพูดใหม่ดิ
กูยืนอยู่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ยมาดิมาดิมาดิ
โง่
มึงมาดิ
ตัด
อ้าวมึงมาดิมาดิเดี๋ยวกูยืนอยู่มึงเดินมามึงเดินมา
จะมานี่กูจะบอกอะไรให้นะเริ่มใหม่คุยอะไร20กูเริ่ม20ตั้งนานไล่ควายมีแต่พวกมึงเอาเปรียบแก๊งอื่นค่อยโง่เหี้ยชั้นต่ำไอ้สัตว์
โง่
แก๊งสวะเหี้ยแก๊งเสี่ยวๆมึงใครเขาจะเอาวะไอ้เหี้ยกูถามจริง
แก๊งมึงก็สว่างเหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ย
มึงพูดมาสวะอะไรมึงพูดมาดิกูทำอะไร
ก็สวายแก๊งมึง
มึงพูดมาดิกูพูดกูทำอะไร
เหี้ยคนเขารู้ทั้งหมดเลย
กูทำอะไรไหนอะ
หมอมาแล้วพอแล้วครับ
กูไม่สั่นกูไม่สั่น
คุยแล้วกูสั่นคุยแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่กูแค่ถามมึงเสียงสั่นเลยไงสัตว์
คุยอะไร
กูไม่สั่นเพราะกูไม่เคยกลัวพวกมึง
อะไรอะฮะ เสียงสั่นเหี้ยอะไรนี่
วิ่งหนีไม่กลัวก็มาดิ
จะหนีไปไหนอะ
ไหนอะไหนอะไหนอะ
จบเรื่องนี้มึงได้เป็นขี้ข้าน้ำตากูเหี้ย
ขี้ข้าแน่
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เองอ่ะไอ้เหี้ย โคตรขยะเลยแก๊งเหี้ยแล้วก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ไปด้วยครับ
ช่างแม่งเหรอปล่อยแม่งไปเถอะชิล ไม่อยากเล่นกับกูเพราะอะไรเพราะสู้ไม่ได้ไงเหี้ยกระจอกไงไอ้สัตว์ สู้ได้จะมีคำพูดพวกนี้ออกมาไม่มีหรอกถ้าสู้ได้ไม่มีคำพูดพวกนี้หรอก เดี๋ยวขึ้น
ครับพี่ พูดนะครับ
อะไรไอ้เหี้ยอะไรคือเริ่มใหม่20-20วะมึงจะให้กูฟาร์มใหม่เหรอ ได้นะเอาเปล่าไอ้เหี้ยแต่มึงฟาร์มให้กูนะไอ้หมา
แล้วเมื่อกี้มันพูดเหี้ยอะไรเขารู้กันอยู่แล้วคือเหี้ยอะไรมันพูดอะไร
พี่ ซีเรียส
ไอ้สัตว์
ปล่อยแม่งไป มันก็แค่เป็นอาจจะเป็นแฟนคลับแก๊งที่มันชอบก็ได้พี่ที่มันแพ้เราไงแฟนคลับแก๊งที่มันแพ้เราไง มันก็เลยมีคำพูดอะไรพวกนี้ออกมาถ้ามันชนะเรามันไม่มีหรอกพี่ผมบอกเลย คนที่มันอยู่ต่ำกว่ามันก็ต้องหาข้ออ้างมาเพื่อพยายามให้ตัวเองสูงกว่าคนอื่นไงพี่ใช่ปะล่ะ
ใช่
จริงพี่อันนี้ผมเห็นด้วย
ตอนนี้ยังไม่มีคดียึดอาวุธนะ
ไปนี่หน่อยเพื่อน
ไปดูไปฟังละรถอยู่ไหนวะ
ดูเลย
บ๊อบอยู่ไหนวะบ๊อบไปไหน
คนดิพี่เราก็ไปคันเราดินี่ไง
โอเค
ไอ้แจ็ค
ยังไง
มึงได้ไปแทงในโรงพยาบาลปะ
ไหนคันเรา
ไม่ได้แทงนะ
เคยแทงปะเคยแทงปะเคยแทงปะ
ไม่เคย
ใครแทงวะมันบอกว่าเราเลื้อนอะเราเลื้อนแทงในโรงพยาบาลอะ
อะไรอ่ะ
มันบอกมันด่า
อ๋อ
มันจะร้อง
เหี้ยไหนสัตว์
มันก็โดนกูบ่อยนะโดนอีโมในโรงพยาบาล
มันจะร้องอย่างเดียวเลยพี่แบบงงว่ะไอ้เหี้ย
แล้วมันบอกว่าอย่าไปทำเรื่องแบบมันนะแทงในโรงพยาบาล
แอมฉัน
ไม่มีปัญญาหรือเปล่า
โง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหี้ยบอสแม่งไอ้เหี้ย
มัน ไม่ไอ้คำว่าเรือนนี่คือมัน คืออะไรวะ
ไม่
มันแบบ
คือมันยังแทงพวก
เหลือคือมันไงเหี้ย
เหี้ย
ก็คือมันไงก็คือมันไง
ตัวโง่เลยอ่ะ
พูดเอาดีไงพูดเอาดีไงพูดเอาดี
ไม่เป็นไรผมเลื้อนทำไม แต่เลื้อนมีอะไรปะ
ไอ้เหี้ยคำพูดคำจาคำด่าเหมือนพวกเราอยู่เลยสัตว์
ทำไมก็จะเลื้อนอ่ะ
นบีพี่ปล่อยไปเถอะ
เจ็บใจพี่เปามันด่าผมว่าจนด้วยพี่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ บอกมันโดนบินเยอะแต่มันรวยอ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะกูขอโทษได้ไหมล่ะที่กูเกิดเป็นคนจนไหนเหี้ย
เออเหี้ย
ผมมี
มันจะไปรวยล้นฟ้าเหมือนมึงวะไอ้เหี้ย
ยับเลยสัตว์
เออจริง
มึงรวยล้นฟ้ามึงคงไม่นั่งเล่นเกมหรอกไอ้เหี้ย